คืออย่างนี้ชเวดากองเนี่ยจุดสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เยอะมาก
อ่ะ อืม
แต่เชื่อว่ายังมีอีกจุดหนึ่งซึ่งคนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเดินเลยผ่านไปผ่านมาโดยไม่ได้นึกถึงห้ามพลาดถ้าคุณพลาดณเวลานี้คุณจะ เรียกว่าสุดๆพลาดเลยเสีย
คือถือว่าไม่ได้มาเลยปะ
ใช
เดี๋ยวจะพาไป
่ นี่เหรอพี่
เป็นยักษ์เหรอ
ว่ากันว่าท่านคือแม่ยักษ์ที่ปกปักรักษา
อืม
เจดีย์ชเวดากองนี้ไว้ตั้ง 2,000 กว่าปีแล้ว
เหมือนท่านอารักขาเจดีย์ชเวดากองจริงอย่างที่ตีบอกนะเพราะว่าท่าน
ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
หันหลังแล้วก็เอาแบบหันหน้าแบบประจันแบบประตูนะครับหลังนะเหมือนป้องกันนะความรู้สึก
ใช่ ชื่อท่านเนี่ยคือยะค่าเมดอท่านเนี่ยมีทรัพย์สมบัติมหาศาลคนส่วนใหญ่ก็จะมาขอในเรื่องของ1ยศถาบรรดาศักดิ์
ชื่ออะไรครับ อืม
เลื่อนขั้นข้าราชการ
เรื่องขั้น
อันนี้ต้องมาเลยนะครับ 2คือธุรกิจการค้าร่ำรวยเงินทอง3คือโชคลาภอีกเรื่องหนึ่งที่ขาดไม่ได้คือส่วนใหญ่ก็จะมาขอกันคือเวลาเดินทางขอให้ไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัย
ต้องมาครับผมครับ ปลอดภัยปลอดภัย
คุ้มครองปกปักพยันอันตรายทั้งหลายทั้งมวล
เดี๋ยวเราตั้งจิตอธิษฐานพร้อมกันไหม
และอีกหนึ่งไฮไลท์นะเดี๋ยวเรามาร่วมกันจุดประทีป
ครับ ครับ
999 ดวง
โอ้เลขสวย
ถวายองค์เจดีย์ชเวดากองด้วยกันนะครับ
ครับผม คุณผู้ชมด้วยนะครับอธิษฐานร่วมกันนะครับ
ถ้าใครอยากได้อะไรดีๆแบบนี้นะครับสอบถามมายังเที่ยวต่างประเทศ Wonder Sphere
ครับ Wonder Sphere